กลิ่นอะไรวะกลิ่นตูๆอ่ะ ปอนกลิ่นเต่ามึงแรงมากทั้งเหงื่อมึงดูพี่ที่ไม่มีกลิ่นเลย
กลิ่นหอมสดชื่นมาก แล้วก็มีกลิ่นผ่อนคลายด้วย พี่ใช้ครีมอะไรอาบน้ำอ่ะ
โบย่า Deodorant Body Cleanser คือมันดีมากๆเลยเว้ย สามารถระงับกลิ่นเต่าโดยไม่ต้องง้อโรลออน ระงับกลิ่นกาย ดับกลิ่นเต่าสยบทุกเหงื่อเลยโรลออนยังมั่นอาบน้ำครั้งเดียวมั่นใจได้ทั้งวัน
ไหน ผมลองดูสิ
ครีมอาบน้ำสูตรช่วยระงับกลิ่นกาย ชำระล้างและลดการสะสมของแบคทีเรีย และดูแลผิวให้สะอาดสดชื่น ให้ผิวมีกลิ่นหอมสดชื่น มีสารสกัดจากดอกพีโอนีช่วยให้ผิวเรียบเนียนขึ้น ทำให้ผิวเปล่งปลั่งและดูอ่อนเยาว์ ลืมทาโรลออนก็ไม่เป็นปัญหา กล้าเบียดแนบชิด ทำกิจกรรมกับคนอื่นโดยไม่ต้องกังวล
อาบเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
ไหนพิสูจน์สิ หอมมาก ได้กลิ่นดอกไม้นิดๆ รู้สึกแบบผ่อนคลายสบายมาก แต่จุดเด่นคือระงับกลิ่นเต่า ไหนลองพิสูจน์ดูสิ ได้ใช้โรลออนไหมเนี่ย
ไม่ได้ใช้เลย
ระงับกลิ่นเต่าโดยไม่ต้องง้อโรลออนอีกต่อไป
Okay.
ถ้าใครสนใจนะครับผมหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ